โหล
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
วันเยียบปีกว่าเถอะ
อันนี้เรื่องวันเป็นตัวไหนดอกไว้
รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ
จะยืนเตือนนะ
ครับ FC เดี๋ยวเราก็
พี่ ไม่ตะกู้ให้ตะกู้นี่
สวัสดีครับ
ไหนเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอเค
ดีคุณพ่ออีกรอบ
สวัสดีครับผม
FC
นะครับ
วันนี้ก็เนาะ
เดี๋ยว หลังจากที่เราสัมภาษณ์ไปเมื่อตะกี้เราจะมาดูว่าสมัยก่อนคุณพ่อเนี่ยพา นะภรรยาเนี่ยไปหาหมอ นะไปโรงพยาบาลไปด้วยรถอะไร
2 ปี
2 ปีที่พาภรรยาไปหาหมอแบบไม่ทิ้งกันเลย
อืม อืม
ครับ
เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำ YouTube เลย
อืม
นะครับ
คือใคร
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปดูนะความหลังของคุณพ่อนะไปพาคุณพ่อพาไปดู
ครับผม ครับ
นะอันนี้คือเป็นรถเป็นยานพาหนะที่คุณพ่อ พาภรรยาไปหาหมอใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ส่วนตัวรถอยู่ที่อื่นเนาะ
อืม
ส่วนตัวรถอยู่ที่อื่น
พ่อผมขออนุญาตเก็บแป๊บนึง
นี่นะท่านผู้ชม
ผมอันนี้เก็บไม้นี่แจ๋วเลย
โอ้เดี๋ยว
ตัวนี้ก็ อันนี้ก็ แฟนก็ได้ขี่ด้วยไหมขี่ด้วยป่ะเนี่ย
ขี่ด้วยครับ
ขี่ด้วยโอ้ขี่ด้วยนะครับผม
แฟนเป็นคนนอนอยู่ ข้างหลังแต่ผมเป็นคนขับอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อส่วน
มันเป็นรถไถป่ะ
ครับเป็น
มันเป็น
ไถ
รถไถเดินตามครับ
รถไถ
นั่นตามนั่นแหละก็
เดินตาม
รถไถเดินตาม
พ่วงเอา
รถไถเดินตาม
คุณพ่อก็จะทำแบบนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
ทำแบบมีหลังคาแล้วก็ ตัวรถไถอยู่ข้างหน้าเป็นรถไถเดินตามครับ
เป็น
อ่า
อันนี้พ่วงมันนั่นนี่
เป็นพาหนะที่แบบ
พ่วง
ใช้ขับ
เป็นรถไถเดินตามเนาะนี่
ครับ
ครับ
FC
ไปนู่นไปนี่ก็ใช้รถไถ
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ภรรยาเพิ่นนะเสียไป นะครับก็
รถไถอันนี้เลย
ยังไม่ได้ทำบุญนะ FC ยังไม่ได้ทำบุญหา นะหรือว่ายังไม่ได้แจกหรือว่ายังไม่ได้เก็บกระดูกเนาะ
อืม
ครับยังบ่ทันแก่กันคนติดกระดูกมันก็ติดกระดูกพระธาตุ
เพราะว่า คุณพ่อเนี่ยไม่มีเงินที่จะไปทำตรงนั้นนะ FC นะอันนี้เราก็พามาดู
อืม
พา FC มาดูนะครับย้อนอดีตเนาะ
ครับครับย้อนอดีต
นะคุณพ่อนี่ก็หาเช้ากินค่ำใน FC หาเงินซื้อ
อืม ข้าว
ข้าวสารเนาะ
อ่า
ซื้อข้าวกินไปนะครับ
ครับ
นานๆก็จะมีคนมาจ้างที นะครับอันนี้ก็พามาดูเนาะ
อย่าง ขนมัน
อืม อีกหนึ่งชีวิตเนาะที่มีเรื่องราวที่น่าสงสารเนาะแล้วก็สู้ชีวิตนะครับผม
แบกมัน
ครับ
น่าเห็นใจ
อันนี้คือเป็นคันแรกเนาะคันแรกเนาะเลยมีอีก
ครับเป็นคันแรกในอำเภอกุสุมานครับที่มีประสบการณ์นี้เลยครับแต่เอาที่ครับ
เออ โอ้ คือเคยเห็นต้องรู้ครับว่าเป็น นะครับผมก็ ในตอนเราไปดูอีกคันนึงป่ะมีอีกนะ
มีอีกบ่
มีบ่
มีนะ
หลังคา
ตอนนั้
แล้วพาเราไปดูอีกคัน
น
อีก
หนึ่งก็ได้
เป็น
คันหนึ่งที่มีหลังคาตัวนั้นพอหลังคาออกไปแล้วแต่ว่าพ่วงยังไม่มีนะพ่วงพอไปกับเต็นท์รถ
ครับ
ไม่ได้ดู
เอาแค่หลังคาเนาะ
แต่นี่เป็นของอบตติดให้ใช่ไหมเนี่ย
อยู่ข้างใน ครับของอบตครับ
อ๋ออบตติดให้โซลาร์เซลล์เนาะ
โอ้อบตนะครับไม่ใช่ของคุณลุงนะครับผมอบต
ของศูนย์อบตพุทธิครับ
นะครับผม
อันนี้คือศูนย์อบต.โพธิมาติดตั้ง
ช่วยครับ
มาช่วยเหลือ
โซลาร์เซลล์ให้
มาช่วยเหลือช่วงเตไอยาก็แก้เราสียังไม่ได้เสียนะ
อ๋อเหรอ
ตั้งนานแล้วเหยียบ2 ปีถึง3 ปีนี่แหละนี่
โอ้
ก่
น่าจะเกือบ3 ปี
อนจะยายของแก้วติดเตียงเขามาตั้งให้ก่อนแล้ว
อ๋อนะครับ
แล้วตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้อยู่ครับว่าไอ้ทางอุปกรณ์เป็นหม้อแบตหม้อแปลงทางศูนย์อบตเขาจะดูแลตลอดเขาจะว่าผมไปแจ้งเขาไอ้ตัวไหนมันชำรุด
อืม
เขาจะมาตกแต่งให้อย่างเช่นแบต ชาร์จไม่ได้อะไรเนี่ยนะ ไฟมันไม่ยอมเข้าเองเขาจะมาเปลี่ยนหม้อแบตให้เลย
อืม ครับ ครับผม
ในภายใน1 หรือ 2 วัน
ครับ
เขาจะมาเปลี่ยนให้ ครับ
อืมเออ
นี่สิคุณพ่อก็ อยู่ในป่านะ
ไม่มีไฟเนาะ
ไอ้ที่เราเห็นโซลาร์เซลล์แบบนี้คือ
อยู่ในป่า
คุณพ่อเนี่ยอยู่บ้านโคกหนองผือใช่ไหมหรือว่าไง
ครับอยู่บ้านโคกหนองผือครับ
อยู่บ้านโคกหนองผือแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเนาะ
อืม
ไฟฟ้าเขาไม่ถึงครับ
ก็เข้ามาลึกอยู่เนาะกว่าจะถึงเนี่ย
เข้ามาดู
ใช่ซอยเข้าบ้านก็รู้สึกว่าแคบๆเนาะรถสวนกันไม่ได้
ครับ ครับสวนกันไม่ได้
นะเป็นทางเหมือนเป็นทางเล็กๆนะ
เออ
FC
นี่นะครับ FC นะ
นะครับคุณพ่อก็ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวเนาะ
ครับครับ
หาเงินซื้อข้าวกินไปแต่ละวัน
แต่ละวัน
นะครับ
อืม
ก็ได้แต่ละวัน 100 200
ความใฝ่ฝันของคุณพ่ออยากจะทำบุญหาภรรยา
ครับ
นะที่เสียไปใน FC แต่ว่าไม่มีเงินนะที่จะทำ
อืม
เนาะนะครับ
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพา FC คุณพ่อพาเราไปดู รถที่คุณพ่อใช้
เออ
หลังคารถ
หลังคารถหรือว่า อีกชุดหนึ่งเนาะ
ที่พาภรรยา ไปหาหมอ
เข้าโรงพยาบาลหาหมอเข้าโรงพยาบาล
ครับผม
นี่
ไปทางไหน
มาเดินลัดตรงนั้น
ได้ไป แล้วมีพี่น้องกี่คนครับนี่พี่น้องเจ้ามีกี่คน
พี่น้องผมบ่
เออ
มีนำกัน4-5 คน แต่เบิดบุญกะ แม่ก็เบิดกับพี่สาวก็เบิด2 คนครับ
ตอนนี้เหลือคนพี่น้อง
ตอนนี้พี่น้องก็เหลืออยู่
สาม
เดี๋ยว เหลืออยู่4 คน
สี่คนนะครับผม
เหลืออยู่4 คน
อันนี้ครับ
อ๋ออันนี้บ่
อีก
นั่งท้ายมันก็ได้หนึ่งเพราะมันเป็นไอ อุปกรณ์ ที่ติดตั้งนะทางในนะ
อ๋อ
อีกชุดหนึ่ง
อันนี้ไอที่วางผ้า อันนี้ก็สั้นวางผ้าบดอันนี้
อืม
ไอตัวนี้ก็เป็นไอตัวตั้งติดตั้งพัดลมแบบหมอแบตนะ
เป็นบ้านได้เลย ครับ
ภรรยาก็นั่งตรงนี้ฮะนั่งตรงเทรลเลอร์รถนะเออ
นี่แหละ ตรงข้างล่างนี่ผมเป็นผู้ขับทางหน้า
เออนะครับผม
ครับปกตินี่ก็รูดได้หมดเลยนี่เด้ผ้าข้างรูดได้หมดนี่
เออ
เวลาฝนตกฝนสาดเข้ามาเนี่ยรูดได้หมดนี่
โอ
ปิด้เลยหน้าหลังปิดได้หมด ที่ตอนนี้ก็ปิดได้อยู่ในหลังนี้ปิดได้อยู่
คราวนี้ไปไกลสุดถึงไหนไปไกลสุดไหน
ไปไกลสุดนี่แค่อำเภอกุสุมานครับ
อ๋อเหรอมันเห็นบอกว่าไปไกล
อยู่ในตัวอำเภอกุสุมาน
ไม่เคยเนาะ
ไม่เคยไปไกลครับแค่อำเภอกุสุมานไม่กล้าวิ่งออกไอ้นอกอำเภอครับ
อ๋อ แค่ไปหาหมอเนาะ
ครับแค่ไปหาหมอโรงพยาบาลกุสุมานนอก เข้าไอ้โรงพยาบาลสกลนครก็อาศัยไอ้รถโรงพยาบาลกุสุมานแหละ
โอ้นะครับผม
ครับเข้าโรงพยาบาลสกลนะ
ครับ
แต่ว่าคันนี้แค่วิ่งถึงโรงพยาบาลกุสุมานแค่นั้นครับไป
ครับผม เออโอเค
นี่ใน FC
วิ่งได้ตลอด24
เออ
ชั่วโมงไงเวลาแฟน เป็นปุ๊บผมก็ออกไปปั๊บน่ะนะ
อ๋อ
ตี 1 ตี 2 3 ทุ่ม
อ๋อ
4 ทุ่ม ตัวกลางวันก็ประมาณจากโมง 2 โมงก็ไปในหมดบ่าย 2ตลอด
อ๋อ
อืม
24 ชั่วโมง ผมไปคันนี้
อ๋อ
เตรียมพร้อมเบิดว่าไง
ตามอาการ
<laughs> ตามอาการของเมียเป็น
อืมนะครับผม
อื
เป็นคนป่วยเรื้อรังและเป็นคนไข้ติดเตียงครับ
ม
2 ปีเนาะ2 ปี
ครับ 2 ปี
ที่อยู่
ที่อยู่กับเขา
กับ รถคันนี้
ครับที่อยู่รถคันนี้
ครับผม
แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยก็รถคันนี้เขาวิ่ง ขายแบบกับข้าวกับน้ำอย่างเช่นมะหอยปูปลาเห็ด
เออ
อืม
พอบรรทังชีวิตไปเรื่อยๆนะครับพอได้เงินไปใส่
โอ้ นะครับผม
อืม
FC
แต่ละมือแต่ละเว้น
นี่ใน FC
คือสู้ชีวิตเนาะสู้ชีวิตเนาะคือ
สู้ คือในช่วงที่คุณภรรยาของคุณพ่อเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ทำมาหากินช่วยกัน
อืม
ครับทำมาหากินช่วยกัน
ไปหาขายหอยขายปูขายปลา
ขายเห็ด <laughs> ครับ
ขายเห็ดนะพอภรรยา ล้มป่วยขึ้นมาก็ใช้รถคันนี้พาภรรยาไปหาหมอ
ครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็เที่ยวไปนะฮะ ส่วนตัวรถเนี่ยฝาก
ฝากไว้ผู้ใหญ่บ้านเก่า
อ๋อฝากเอาไว้
อืม
อ่
กับ
ผู้ให
า
ฝากรถไว้กับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ญ่บ้านครับ
เก่า
อ๋อเพราะอะไรถึงฝากเอาไว้อะ
เพราะว่าไม่มีคนจะอยู่บ้านครับอยู่คนเดียวผมก็ไป
อ๋อเวลาคุณลุงไปรับจ้าง
อ๋อ
รับจ้างหรือไปช่วยเหลือแบบเป็นงานศพงานแต่งงานคนป่วยอย่างนี้ผมก็ไปตลอด
อ่า
ไว้ง่ายคุณลุงเนี่ย บางทีไปหาทำงานไปหารับจ้างยังไม่มีใครอยู่บ้าน
อ่า
ครับ
กลัวมันจะหาย
อ่า
ก็เลยไปฝาก
ไม่มีใครเฝ้าครับก็เลยไปฝาก
นะไปฝากเอาไว้ใน FC นะนี่ใน FC
คือมีจิตใจอาสานะจิตอาสาเลยนะครับผมคือช่วยเหลือสังคมด้วยนะ
อืม
FC
นี่ก็เป็นในส่วนของหลังคารถที่คุณพ่อถอด
เวลาเป็นการเป็นงานผมก็เสิร์ฟกับข้าวกับน้ำนะ
อืม
ออกเนาะ
โอ้ทำทุกอย่าง
ครับผม
นะครับอ่ะ
ครับโอเคนะครับผมก็
เอามาพ่อ
คือก็เห็นคือคนแถวนี้เห็นก็รู้แล้วรู้ว่ารถของเสี่ยโป้งแน่นอนเสี่ยโป้ง <laughs> คือฉายารู้เลยนะครับผม FC นะครับผม
ในอำเภอกุสุมาโก็เห็นรถเต็มอำเภอเลย
มีคันเดียวคันเดียวนะครับผม
แม่ค้าไม่ขายในตลาดแล้วเต็มรู้จักผมหมดว่ารถคันนี้วิ่งเข้า
แล้วก็
เขารู้หมดเนาะ
ไปนะ รู้หมดครับ
คนเดียวอีกที่ดูแลภรรยาจน
วินาทีสุดท้าย
มีทีสุดท้ายนะครับผม
อืม
คนเดียวอีกนะครับผมผมเชื่อว่า ไม่มีแบบนี้แล้วนะครับผม FC นะครับผม
อ่ะโอเคนะ
ครับผม
ครับ
ก็มาดูนะดูรถ ที่พา
ภรรยาไปหาหมอเนาะ
ภรรยานะครับผมไปหาหมอนะครับ คืออาการมีอาการปุ๊บก็จะไปปั๊บนะครับผม FC เพราะว่า โรงพยาบาลก็อยู่ไกลเนาะอยู่
ครับโรงพยาบาลก็อยู่ไกล
ประมาณ5 กิโล6 กิโลได้ FC นะ
6 กิโล 6 กิโลกว่า
ครับผม
6 กิโลนะไปโรงพยาบาลแต่ละที
ครับผม
บ้านคุณลุงนี่อยู่ในป่าใน FC อยู่ป่า
ครับ
อยู่ในป่าลึก
ลึกเลยนะพี่น้อง
แถมวิ่งถนนลูกรังอีกด้วย
คือต้องอาศัยรถไถยางอย่างเดียว
ครับอาศัยรถไถอย่างเดียวครับ
นะครับรถไถเสียไม่ได้นะครับผม FC
ครับเสียไม่ได้หมดน้ำมันไม่ได้
ครับผมเพราะว่าต้อง อาการกำเริบก็คือต้องไปหาหมอทันที นะครับผมโอ้นะครับสุดยอดนะครับ FC นะ โอเคนะครับผม
คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะครับ
คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้เนาะ รอครับรอสวัสดีครับ
เราไปดู